โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ แล้วก็วันนี้ ผมได้รู้ว่าตาดำมันอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็คือหลังจากที่ผมทำคลิปตาดำอะตั้งแต่ผมใส่ในตัวอะไรวะ ตัวลอรี่ปะแล้วแบบ ชื่อคลิปแบบว่าท้าทายความสามารถตัวเองอะอะไรประมาณนั้นนะครับผมใส่ผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้นนะตาดำเนี่ย แล้วก็จากนั้นมาคือไม่ได้เล่นเลยนะครับ คือไม่ได้แตะเลยนะ เอาง่ายๆแบบว่า ไม่มั่นใจใน การชู้ของตัวเองนะครับ ว่าจะรอดหรือเปล่าก็เลยไม่ใส่ไปนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองดูนะครับ เห็นว่ามันน่าจะปรับมาใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณอยู่กับอะไรฆาตกรเห็นนะครับฆาตกรก็จะเห็นเหมือนกัน แล้วก็จะได้รับ ความเร็วในการรักษาในการซ่อมแซมการ ช้าล้างนะครับ เป็น 6% ใช่ไหมตาดำจะทำงานเนี่ยใน 3 วิเนี่ยในทุกๆ 30 วินะครับ แล้วก็จะเห็น ออร่าเป็นเวลา 3 วิ อ๋อ โอเค มาเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเค ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันในเกมครับ let's go มาโอ้ได้ด่านนี้ซะด้วย กระท่อมโลหิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นด่านใหญ่อยู่นะ โอเค เปิดมาก็ ตัว stealth ครับ เปิดมาตาดำทำงานนะ เฮ้ย ไม่ใช่ตัว stealth นี่หว่า เฮ้ย มันจะทำงานตอนไหนวะ เจอ The Nurse นะ เพื่อนปั่นเลย ปั่นเลยเพื่อน โอเค ทำงานแล้ว อ๋อ จะทำงานแบบนี้ โอเค ทุกๆ 30 วินะครับ เราจะมองเห็นฆาตกรเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ฆาตกรน่าจะเห็นเราแล้ว ไปเลยแล้วกัน ยาวๆครับ เพื่อนปั่นอยู่บ้านใหญ่นะ เราจะลากไปหาเพื่อนไม่ได้นะครับ เห็นแล้วล่ะปะ ฟึบ โอเค แล้วก็ย้อนกลับ ไหนวะ ไปไหนละ อ๋อ เหมือนจะเจอเพื่อนนะครับ เจอเดอะไวท์เหรอ เฮ้ย เดอะไวท์เราจุกนานอยู่แล้ว เราเชื่อในฝีมือเพื่อนนะครับ ยังไง ยังไง ไม่โดนนะ ยังไง บิงสอง ไม่โดน ส่องไปทีนึง บอด สวย เดี๋ยวไว้น่าจะโดนละ ขอบแมปขนาดนี้ อุ้ย โอเค เหมือนเดี๋ยวไว้จะฉีกไปแล้วครับ ไม่ห่วงเครื่องด้วยนะ คนนี้จะปั่นเสร็จแล้วนะ เอาวะ ไล่ยับยับเลยวะ ไม่สนใจคนปั่นด้วยนะ โอเค ไม่โดน ไม่โดน โอ้ยังไปแกล้งเขาเกินละก็น่าจะเป็นมือใหม่นะเดอะเนิร์ดอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไว้เอาอ่ะ มันจะโจทย์เก่านะครับ เออ เฮ้ยมันจะดังบล็อก <laughs> อุ้ยติด อุ้ย เฮ้ย เพื่อน เอ้ยอย่าลงไม้เลยวะ เฮ้ยเฮ้ยดึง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 ได้ดึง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 ได้ เฮ้ยเขาไม่ซ้ำผมว่ะ เหมือนจะซ้ำละ ทางนี้เพื่อน โอเคเหมือนเจนออร่านะ ไปดีกว่าครับตรงนี้เล่นยาก โอ้ยติด ไปยากก่อนละกัน โอเค เครื่องเดียวเพื่อน โอเค โนวันมะเนี่ย เซฟไปก่อนครับ เห็นออร่าปะ อุ้ยโนวันจริงด้วย แตกไปแล้ว โอ้ไฟฉายออกมาไม่ได้ใช้เลยวะ เสียดายจัด เดี๋ยวผมต้องไปส่องให้ไฟฉายหมดหรือเปล่าละ ผมอยากใช้ไฟฉาย เปิดอย่างนี้เพื่อน ยังไม่เปิดหรอ เราเปิดให้ โอ้ย เปิดเลยเพื่อน ทายางไม่บีด้วยชิบหายแล้ว สวย โอ้โหมาแล้วเพื่อนมาตั้งนานแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอเกม2กันนะครับ จีจี มา ได้เป็นด่านลานเก็บของเก่านะครับ โอเคเพื่อนปั่นเลย ไม่ด่านนี้ถือว่าเล็กนะ เชี่ยหย่อย เพื่อน โอ้ ทีมกู โอ้ยเชี่ยหัวร้อนเลยวะ เปิดเกมมานี่หัวร้อนเลยวะ ไม่มีกั้นหน้าต่าง แล้วใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อ้าวแล้วไปทำอะไรบนเนิน อ้าวจะว้าร์ปอีก ทีมกูแต่ละคน แล้วตาดำเด้ง ทิ้งว่ะ กลับเล่นที่เดิมครับ เอาทิ้งนะ ตรงนี้มี safe zone ครับ ชิบหายแล้ว อุ้ยไม่โดน โอเคช่วยเพื่อนได้ครับ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ ตัวเองเกือบตายด้วยอ่ะ เพื่อน ไม่ได้ช่วยไม่ได้ครับ สวย ไฟฉายผมหมดแล้วด้วย เรียบร้อยครับ ตายแล้วคนเนี้ย โอ้โห ทันไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะ แขวนตรงนี้ มีเครื่องไหนบ้างวะที่ยังไม่ได้ปั่น ห่วงเครื่องนะ ต้องปั่นเครื่องอื่น เครื่องใกล้กันด้วยวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับ LT ตรงนี้ มีตรงไหนบ้างวะเนี่ย โอเค ตรงนี้ปั่น โอ้เพื่อน เราต้องลากไปเล่นที่อื่นครับ เอางง โอ้เครื่องแถวนี้ก็คือปั่นหมดแล้วอ่ะ สวยแล้วครับ อีกเครื่องหนึ่ง น่าจะข้างหลังวะ ไม่ใช่ แล้วอยู่ไหนวะ เครื่องสุดท้ายอยู่ไหนวะ เอ้ยโอเค โอ้หาตั้งนาน ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับ3เครื่องเรียงกันเลยนะ ต้องอยู่ที่เพื่อนแล้วว่าจะจุกได้นานแค่ไหน ตรงเนี้ย ตรงนั้นมีไม้นะ โอเคโดนตีไปทีนึง ได้เยอะแล้วครับ อย่ามานะ เชี่ยมาเฉยเลย รีบปั่นแล้วเพื่อน สวย ตอนนี้ยังไม่เล่น เอาไม่เห็น โอเคสวย ประตูไหนเปิดวะเนี่ย โอเคประตูนี้ เปิดเลยเพื่อน มาดี มาดี โอเค โอ้โห คือ เกมนี้ยังเหนื่อยบอกเลย เจอเพื่อนที่ไม่เป็นงานด้วยครับ โอ้โห เปิดมาคือแบบหัวร้อนเลยนะ เกมเนี้ย โอเค GG ไป โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย